iSteam ร้านขายเกมแท้ราคาถูกต้องที่นี่เท่านั้น www.isteam.in.th
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผม Mfusher นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Counter Strike Co-op กับนาออสอีกแล้วนะครับนาออส
สวัสดีครับผมดาออสไงจำไม่ได้เหรอ
ใครครับ
จำไม่ได้เหรอ
จำไม่ได้
เขาไง เขาเอง
นาออสคนเดิมเพิ่มเติมคือหายไปนาน
เพิ่มเติมคือนูบครับผมนูบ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 
ภารกิจนี้คืออะไรครับนาออส
มาช่วยเจ๊ไอโมเกนครับผม
<laughs> นาไม่กวนตีนนี่หว่ายิงปืนมาให้
เออ ไอเจ๊ไอโมเกนนี่แม่งเรื่องเยอะ บอกให้เลย
<laughs> เอาอยู่ฝั่งนี้นี่ว่า เฮ้ยนะฮัลโหล
ฮัลโหล What's up
<laughs> ไปขึ้นบน
Why
<laughs> แม่งมีถังอยู่ข้างบนน่ะไอ้เหี้ยเอ้ยขึ้น
หลบไว้หลบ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 
มาแล้วมาแล้ว ได้มาได้มาได้เนาะ ไอ้เหี้ย เออ
เฮฟวี่ตายหนึ่งแน่นชุดแน่นชุด
เอ้ยเจอตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เราเป็นสายยิงเท้าโอ้ยโอ้โห
เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็น
เอาเลยตัวเดียวละ ถอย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 
กลัวที่ไหนอ่ะกลัวที่ไหนอ่ะเริ่มกลัวแล้ว เริ่มกลัวแล้ว
นี่M4 ไปไหนแล้ววะ
เจอ M4 ไหม
ไม่เจอ กระสุนจะหมดด้วยเดี๋ยวหา M4 ก่อน
เปิดประตู
M4 จ้าอยู่ไหนจ้า จ้าเอ
เจอปะ
มันไปตายอยู่ตรงไหนวะ M4 เนี่ย เจอละ
โอเค โชว์มีด <laughs> มีดอย่างกาก ขึ้นได้ปะวะขึ้นได้ด้วยวะ ขึ้นได้ด้วย ก็เสร็จกูสิครับขึ้นได้อย่างนี้
มาแล้ว
มาทำไมไอ้บ้านนะ
นะขอยาได้ไหม
เอาไปดิ ยาผมเหลือประมาณ3 อันอะเหลือ เอ้ยขึ้นขึ้นดิ นี่แน่ อ้าว
อ้าวเฮ้ย อิโมเจน มึงทำไมไม่เอากูไปด้วย ขอขึ้นมาคนดิ
<laughs> เออ แม่งลำเอียงดูดินะ
โอ้ไม่งั้น
แม่งอยู่คนละคนเดียวแล้วเราต้องอยู่ข้างนอก
เออ
สัส
เอาไปยิงหัวเพื่อนทำไมวะเนี่ย สวย ตัวซ้ายเก็บไปยัง
ยัง เก็บ
สวย ไปทางขวาทางขวา โอ้ยโดนตัวเอง
โถนะเอ้ย
โอ้ยเฟนนะขอโทษว่ะ
ทำไม
น้าไปแลกกับมันเหลือ39
นาไม่น่าเลยนะ
ไม่ดีไม่ดี
อย่าไปแลกกลับมาเลย
แผนไม่ดีแผนไม่ดี
สุดยอด
จ้ะ
นะเอาสุนไหม
เอาไปเลยไปเลย
นาเงียบนาเงียบผมเอาเองก็ได้ใช่ส
เอาไปเลยไปเลยเออิ
ยิงนี่ดูเนี้ย
อืม
เปิดประตูนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไปข้างบนเลยดิ
เฟส
ครับ
เนี่ยไฟยี่ห้อเนี้ย ซื้อไปใช้ที่บ้านนะยิงไม่แตก
<laughs> ทำด้วยอะไร แต่เนี้ยนะแต่เนี้ยแตกแต่เนี้ยแตก
เหี้ยโดนกู โอ้ย เกือบโดนหัวตัวเอง
<laughs> ตกใส่หัว mission fail นี่โคตรลั่นเลยนะ
เออ
เอานะมานะมาเร็วกดกดกด
เอาเดี๋ยวเอาโทษลืม
3 2 1โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายห่า เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยจะตายเก็บลองเก็บแอบ มาอยู่ตรงไหนวะ
แม่งไม่โดนสักทีวะ
อยู่ข้างบนเลยเหรอ
ข้างบนปืนกลด้วย แม่งเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลืมตัว
มึงไอสัตว์ยิงกูจัง
นี่แน่
เสียหลอดเลือดไปสองหลอดเพื่อ
เดี๋ยวนะเข้าไปวางบอมก่อนนะ
ตัว AI ตัวเดียวไอ้เหี้ยห่า
อุ้ย
โอ้มันเล่นยิงมันเยอะนี่หว่า รู้มี sniper มันยังอยากยิงดักมาเลยนะ
อุ้ยเพชรอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมันยิงมาเผาขนนะเลยอะ
โดนบ้าโดนไหมไม่โดนเนาะ
จะเหลือเหรอ
โดนเหรอ
จะเหลือเหรอ
ไม่เห็นตัว
อยู่นอกเว้ยตัวหนึ่งท้าย
ตรงผมตรงผมตรงผม
โอเค
เดี๋ยวจัดการเอง
ถามได้โดนไหมโอ้จะเหลือเหรอ โอ้ย
ตัวหนึ่งโอเค
มาได้ไงวะ มันมาหาน้าเลย
นวดมาหาผมซะอีก
ใจกล้ามากเลย
Game in town, Imogen.
You're buying explosives from Huxley? That snake oil salesman sells inferior product. We'll be lucky if this thing doesn't explode while we're on site.
We can argue about inventory later. Stay focused on the task at hand.
<laughs> ทะเลาะกันอีก
แม่งเรื่องมากไง
ไอ้นางไอโมเกนมันบอกว่านี่มึงซื้อระเบิด C4 จากออกซ์ลีย์เหรอ แม่งเป็นโคตร C4 ที่กากมากเลย
Ready when you are.
3 2 1มึงจะบ่นอะไรอีดอกมึงอยู่ข้างในรถอ่ะ
เอายัง ไม่ช่วยยังอันนี้อีก
เออ โอ้โหหน้า
That building.
ขวา
ไฟข้างบน
ไปวางบอมไหม
เจอไฟไปไม่ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บนหัวแน่ๆ
ไปเร็วเร็วเดี๋ยวมันมาเร็วเร็วเดี๋ยวมันมาเร็วเร็วเร็ว
เอาไอ้ควายตายเอง
<laughs> มันตกมาตายอ่ะ
ไม่ไฟเผามันตายเอง เหี้ยลั่นว่ะ
ไอ้เหี้ยไม่โดน
โอเคนะ ตัวหนึ่ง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  เห็นละละละ โอเค
สวยงาม
AK มี AK ป่ะวะ
กระสุนมีป่ะกระสุนหมดยัง
กระสุนมีอยู่นะไม่ต้องกลัวผมเอามาแล้ว
โอเค
หา AK อยู่เฮ้ยมี P90 ด้วย ไม่มี AK ว่ะ
โปรไนตี้
Shiva, the gate's locked.
พร้อมนะ
พร้อม3
3 2 1กด
กูวิ่งก่อนแล้ว
วิ่ง รถมึงสบายสบายถ้ามี C4 นี่ตายห่า
RPG อะไรกัน RPG
นั่น Battlefield นะ
อ๋อเหรอ แอนเนี่ยหัวโผล่หัวโผล่หัวโผล่
<laughs> ไหนอะ
แป้ง ตาย
เอออย่างงี้โอ้ย burn เออ
อะไรเฟสจะเบิร์นเหรอลูก
ทุย <laughs> กวนตีน flashbang นะระวังนะระวัง ถังหลังนะ
แอบก่อน
ยิงถังก่อนเออ
โอ๊ยโอ๊ยอ้าวโอ้โห
ยิงถังก่อนไงมันจะได้แบบไม่ได้มายิงเรา อุ้ยนะสองตัวสองตัวสองตัว
แอบก่อนเว้ยเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้โหรุนแรงรุนแรงมาก นะอย่าวาง
เฮ้ยเหลือสามเหลือสามเหลือสาม
นะอย่าบวกนะอย่าบวกนะใจเย็น
เหลือสามเหลือสาม
เออต้องอย่างนี้ ไอ้เฮ้ยไม่โดนสักที กูทิ้งปืนดีแล้ว
ตัวอยู่ไหนวะ
หายแล้วเหลือ 28
โอ้ยเนี่ย
นะ เออนั่นแหละ
แหมถือออกซะด้วย มึงเอาปืนตำรวจไปใช้ได้ไงเนี่ย
The gate's locked.
นะข้างในมีของอยู่มาเอาได้
นาคมหมดแล้วถืออะไรไม่ได้แล้ว อันนี้วิ
น้ามีหลอดกี่หลอดอะนะหลอดมันมีกี่หลอดหลอดพยาบาลมีกี่หลอด
ฮะ เอา
เอา
มี4หลอด
เอามาโอมาหนึ่งเอามาหนึ่ง ผมไม่มีเลย
เอาไปกันหนึ่งเอาไปกันหนึ่งโอเค
3
Let's get out of here.
2
หนึ่ง
1กด
กด พุ่งออกไปพุ่งออกไป พุ่งออกไปแล้วแอบ
Why'd that bomb go off early?
I already told you why.
มันเกิดตรงไหนวะ
Inferior product.
หลังเลยนะอยู่ข้างหลังเลย
When you're safe, set up a meeting.
งั้นเราก็วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน
มานี่ มานี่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 
Be my pleasure.
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ตูดกูเต็มตูดนี่ไงเหรียญสุดท้ายเจอแล้ว
สุดยอด
I know you can hear me. And I want you to understand something very clearly. If you escape today, you cannot hide from us. The fiery wings of the phoenix embrace this world,
อุ้ยนะ
and not even your father can shield
ตามรถมาตามรถมาอย่าไปแลกมันอย่าไปแลกมัน ไม่คุ้มไม่คุ้มอย่าเอาพิมพ์เสนไปแลกเกลือนี่
โอ้โห กวนตีนดี
เป็นไงเป็นไง
Kidding me?
เอ้ยบนห้องมี อะไรปะวะ
I'm good at a lot of things.
ขึ้นข้างบนก่อน
Manual transmission just happens to be outside my wheelhouse.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ไงพิมพ์เสนพิมพ์เสนแลกเกลือเป็นไง
เฮ้ยนะ
ตาย
AWP
ครับผม เฮ้ยเฮ้ยโยนมาโยนมาโยนมา
AWP นี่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 เอาไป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  AWP เอาไป
มึง ตั้ม
เอ อยิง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 ไว้ยิงไว้ยิงไว้
มา
ยิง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 
มายัง
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไปตามรถมาเร็ว เอารถเป็นเกาะลงมาลงมาลงมา
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปแล้วไปแล้วนะโดนยิงตะตูดอยู่
ไม่รู้มันจะโผล่ตรงไหน เร็วเร็วเร็ว
เออนะยิงก่อนนะยิงก่อน
ตามไม่เห็นนะไม่เห็นนะไม่เห็น เอาเว้ยระเบิดใหญ่โตแล้วเว้ย
เอ้ยผมตายแล้วผมตายแล้วผมตายนั่นไง
โอ้ ยไม่ได้
แม่งเอ้
Lucky Valeria died in that blast.
ย
We'll check for Valeria's body later.
เอาแล้วนะเอ้ยผมเกิดเฉยเลยว่ะ
เกิด
โอ้โหแม่งเกิดมาเจอดงตีนไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
มา
ไอ้มึงใจเย็นดิ
We're back in civilization
ดงตีน
วิ่งมาวิ่ง มาเดี๋ยวนะคุมให้
Dream life.
ไอ้เหี้ยดงตีนได้สุดแล้ว
โอ้ยไม่โดนไปหลบเร็ว ไอ้เหี้ยดูดิ
15 more seconds.
โคตรเหลือนอ่ะเปิดมาโคตรดีแต่ตอนจบโคตรเหลือนอ่ะ
มาดิมึงมาดิ มึงมาดิ
ตอนจบโคตรเหลือนอ่ะ
มาดิ มึงมาดิ เอ้ยมึงมาดิ
โอ้ยแม่ง
โอ้ยให้ตายเถอะลาเชน
ตอนจบนี่โคตรเลือนฮะท่านผู้ชม <laughs> เรื่องแรกเริ่มดีไปมาเริ่มเลือนขึ้น โอเคฮะก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับเกม Counter Strike Co-op กับ Naos นะครับผม
ครับผม
ข้างหน้า
นี่ก็คือ
ข้าง
finale
ฟิน <laughs> เอาไว้ข้างหน้าเดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่ในด่านอื่นของโหมด Co-op นะฮะ วันนี้ก็ต้องบ๊ายบายสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม